สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับคล็อปป์งานเข้า หลังโดนขุดคำพูดยอมรีไทร์หากทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้านักเตะเพียงคนเดียว เรียกได้ว่างานเข้าซะแล้วสำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหลังโดนสื่ออังกฤษขุดคำสัมภาษณ์ถึงกรณีที่เคยแซะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่รักคู่แค้นตลอดกาลเมื่อตอนปีศาจแดงยอมทุ่มเงินเป็นจำนวนมหาศาลในการคว้าตัวปอป็อกบากลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี สองพันสิบหก หลังจากที่ทางหงส์แดงนั้นควักเงินเป็นสถิติสโมสรในการเซ็นสัญญาคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซดาวยิงตัวเก่งของเบนฟิก้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เบนฟิก้ายอดทีมจากลีกโปรตุเกสประกาศอย่างเป็นทางการว่าตกลงขายหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเบื้องต้น เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และอาจเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ตามออปชั่นพิเศษที่ทางสองสโมสรได้ตกลงเงื่อนไขกันเอาไว้ ซึ่งจะทำให้นูนเยสนั้นกลายเป็นนักเตะแพงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลทันที โดยแซงหน้าเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบแปด ด้วยมูลค่า แปดสิบห้า ล้านยูโร และหลังจากกระแสข่าวที่ทางหงแดง ยอมทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรในการกระชากตัวหัวหอกฟอร์มฮอตจากเหยี่ยวลิสบอนนั้นทำให้เดลี่เมลสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษได้ขุดคำสัมภาษณ์ในตอนที่กุนซือชาวเยอรมัน เคยออกมาแซะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุ่มเงินเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติโลกในเวลานั้น เพื่อคว้าตัวปอป็อกบา มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสของทางม้าลายยูเวนตุสกลับมาสวมชุดยูนิฟอร์มปีศาจแดงในรอบที่ สอง เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ว่าหากคุณคว้านักเตะที่มีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และเขาเกิดได้รับอาการบาดเจ็บขึ้นมา นั่นเท่ากับเงินทั้งหมดถูกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หากวันนั้นเกิดมาถึงในวงการฟุตบอล ผมก็คงไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะหัวใจสำคัญของเกมฟุตบอลคือการประสานงานเล่นกันเป็นทีมสโมสรอื่นๆ สามารถออกไปทุ่มเงินได้มากกว่า และคว้านักเตะระดับท็อปมาได้ แต่ผมอยากจะทำในแบบที่แตกต่าง ผมจะทำในแบบอื่นๆ แม้ว่าตัวเองนั้นจะสามารถใช้จ่ายเงินในระดับนั้นได้ก็ตาม ซาร่าเผยเคล็ดลับเด็ดช่วยให้โชว์ฟอร์มเจ๋ง โมฮาเหม็ด ซาลาห์ยอดแข้งระดับเวิลด์คลาสของลิเวอร์พูลเผยเคล็ดลับสำคัญในการรักษาสภาพร่างกาย และความฟิตในช่วงปิดฤดูกาลเพื่อให้ทุกอย่างพร้อมเมื่อต้องกลับไปเข้าแคมป์ร่วมกับทัพหงส์แดง ในช่วงปรีซีซั่น ซาร่านั้นขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีระเบียบวินัยในตัวเองสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายและอาหารการกิน เพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นโดยตรงของเจ้าตัว ทำให้เขาคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ร่วมกับซงเฮงมิน ดาวยิงชาวเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ และได้รับเสียงโหวตให้คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง โดยทางบังโมเผยว่าทุกครั้งที่อยู่บ้านเขาจะใช้เวลาในการออกกำลังกายและปรับสมดุลร่างกายด้วยการนั่งสมาธิ ผมพยายามนั่งสมาธิทุกวันราวๆสิบหรือสิบสองนาทีที่บ้านเพียงลำพัง บ้านของเรามีสองห้องที่เอาไว้สำหรับเครื่องฟิตเนสที่แตกต่างกัน เครื่องที่ใช้สำหรับสร้างกล้ามเนื้อที่บ้านของผมสามารถทำ cryotherapy และยังมีเครื่องปรับความดันบรรยากาศสูง ผมมักจะหาทางในการพัฒนาสภาพร่างกายของผมอยู่เสมอ มันเป็นความจริงที่ผมมักจะพูดว่าที่บ้านของผมนั้นเหมือนกับโรงพยาบาล แต่ภรรยาของผมไม่ชอบแบบนั้น เธอบอกว่าผมใช้เวลาอยู่กับเครื่องออกกำลังกายมากกว่าอยู่กับเธอเสียอีก นอกจากนี้ซาร่ายังได้แบ่งปันเรื่องอาหารการกินด้วย เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเขาในการรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ ผมชอบกินบรอกโคลีมันหวาน ปลา ไก่ และพวกสลัดเป็นประจำ เมื่อไหร่ที่ผมไปกินอาหารที่ร้านใหญ่ๆในลอนดอน ผมชอบกินพวกซูชิ แม้ว่าจะดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษก็ตาม แต่ทางซาร่าเองนั้นก็ไม่ได้เคร่งครัดจนเครียดเกินไป เพราะเขาก็กินพวกอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเพื่อทำให้สภาพจิตใจรู้สึกสดชื่น แต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องนับแคลอรี่เพื่อไม่ให้กินมากจนเกินไป ผมกินพิซซ่ามากสุดก็เดือนละครั้งเองนะ ผมชอบกินแฮมเบอร์เกอร์มากๆ แต่ผมแทบจะไม่ค่อยได้กินพวกมันเท่าไหร่หรอก เพราะหลังจากที่กินเสร็จผมรู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นมาเลย สตาร์ดังทีมชาติอียิปต์กล่าวทิ้งท้าย ดาวนิ่งเชื่อนูนเยสแทนที่มาเน่ได้อย่างไร้ปัญหา สจวตดาวนิ่ง อดีตนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าดาร์วิน นูนเญซคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม และเขาจะสามารถเข้ามาทดแทนการอำลาทีมของซาดิโอมาเน่ในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอน ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองลิเวอร์พูล หงแดงประกาศคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของเบนฟิก้าอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโร โดยแบ่งจ่ายเป็นเงินก้อนแรกเป็นจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร บวกกับเงินโบนัสที่จะตามมาอีก ยี่สิบห้า ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญากัน หก ปี และการมาของนูนเยสนั้นกำลังจะสวนทางกับการจากไปของซาดิโอมาเน่ที่มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกโดยทางลิเวอร์พูลกำลังรอข้อเสนอครั้งที่สามหลังจากที่ได้ปฏิเสธข้อเสนอมาก่อนหน้านั้นถึงสองครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ สจวตดาวนิ่ง ได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ต สื่อกีฬาชื่อดังระดับโลก ว่าการที่ทีมเก่าของตนนั้น ได้ตัวแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีมาร่วมทีม ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและเชื่อว่ากองหน้ารายนี้จะสามารถเข้ามาแทนที่ซาดิโอมาเน่ที่กำลังจะย้ายออกไปได้อย่างไม่ต้องสงสัย เขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม หากว่าสามารถแทนที่มาเน่ได้ ผมได้ดูเขาเล่นมาแล้ว เขาเป็นนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ถ้ามาเน่ย้ายทีม พวกเขาจำเป็นต้องมีการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญ และจะต้องได้คนที่เข้ามาทำให้แฟนบอลตื่นเต้น รวมทั้งสามารถแทนที่คนเก่าได้ และผมเชื่อว่านูนเยสคือนักเตะที่คุณกำลังมองหา ดาวนิ่งกล่าวทิ้งท้าย บอร์นมัธหวนยืมตัวแนทฟิลิปไปใช้งานรอบสองบอร์นมัธทีมน้องใหม่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้กับลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวนาธาเนียลฟิลิปปราการหลังจอมอืดไปร่วมทัพภายใต้สัญญายืมตัวในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยโดยรายงานจากสกายสปอร์ตระบุว่าหงแดงอยู่ระหว่างการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะปล่อยตัวปราการหลังวัย ยี่สิบห้า ปีออกจากทีม หลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง มากนักสำหรับนาธาเนียลฟิลิปนั้นไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเลยสักเกมเดียว ก่อนที่จะถูกส่งไปให้บอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานในครึ่งฤดูกาลหลัง ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม และกลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญของทัพเดอะเชอรี่พาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ ทั้งนี้รายงานจากสกายสปอร์ตก็เผยท่าทีของหงแดงว่ายังคงต้องการเก็บฟิลิปเอาไว้ใช้งานในแผนระยะยาวของเจอร์เก้น คล็อปป์โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของฟิลิปนั้นจะยังอยู่กับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า หงส์อย่าช้า เรือจ้องปาดหน้าคว้ากาบี้ไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับไล่ล่าเป้าหมายต่อไปทันที เมื่อพวกเขาหวังปาดหน้าคว้าตัวกาบี้กองกลางอนาคตไกลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสโมสรดังจากลาลิกาสเปน ที่เป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จากการรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษกาบี้ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมาโดยตลอด จนบางสื่อระบุด้วยว่าอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเจอร์เก้น คล็อปป์ต่อจากดาร์วิน นูนเญซแต่ทว่าล่าสุดกลายเป็นทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นที่ผ่านมาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่หวังเร่งเครื่องแซงเข้าป้ายคว้าตัวแข้งวัย สิบเจ็ด ปีมาร่วมทีมให้ได้ สำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเพิ่งจะทำการเปิดตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาร่วมทีม รวมถึงก่อนหน้านี้ยังตกลงคว้าตัวจูเลียนอัลบาเรสกองหน้าดาวรุ่งมาจากลิเวอร์เพลทมาร่วมทีมไว้ล่วงหน้าแล้วเช่นกัน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะริเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ